ซีรีส์อุลตร้าแมนแม็กซ์เนี่ยต่างออกไปจากอุลตร้าแมนเน็กซัสอย่างสิ้นเชิง โดยซีรีส์นี้จะกลับมาที่พล็อตเรื่องในกลุ่มดาวเนบิวลา M78 อีกครั้งหนึ่งเหมือนอุลตร้าแมนยุคก่อนๆ โดยอุลตร้าแมนแม็กซ์เนี่ยได้ออกอากาศทางสถานี TBS ทุกเช้าวันเสาร์เวลา 7:30 น.ถึง 8 น.ตั้งแต่วันที่ 2 กรกฎาคม ปี 2005 จนถึงวันที่ 1 เมษายน ปี 2006 รวมจำนวนตอนทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วเนี่ย 39 ตอนด้วยกันนั่นคุณมอส
เปิดมาเราก็เจอกับครอบครัวหนึ่งแล้วลูกเนี่ย
ครับ
พ่อครับเดี๋ยวผมจะไปดูต้นไม้ตรงนั้นหน่อยนะครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเด็กน้อยคนนี้ก็ไปดูอ่ะแต่ว่าก็เจอกับสัตว์ประหลาดว่ะ <laughs> แล้วก็มาบอกพ่อแม่เขาว่าเจอกับสัตว์ประหลาดว่ะ
พ่อครับสัตว์ประหลาดมา
เฮ้ยแล้วเธอแล้วสับลงสับปะรดอะไรมันไม่มีหรอก
สัตว์ประหลาดไม่มีมึงกลับบ้านไปมึงเจอส้นตีนกูแน่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยภูเขาไฟก็ปะทุขึ้นมาว่ะคุณแจ๊คครับแต่ว่าเด็กคนนั้นเนี่ยหาว่าโกหกไม่ได้แล้วเขาต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าเขาได้เจอสัตว์ประหลาดจริงๆอะไรลูกคนผู้ลูกผมมีอยู่นั้นเนี่ยเอ้ยไม่ได้ถ้าไปตายแน่
ครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเองฮะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไคโตะเนี่ยตามหาเด็กๆว่ะสัตว์ประหลาดก็โผล่ขึ้นมาว่าคุณแจ๊ดแย่แล้ว โดยแดชชิมออกปฏิบัติการเลยนำทีมโดยมิสกินี่มาเลยมายิงก็แต่ว่าก็ยิงไม่ได้ว่ะเพราะว่าเฮ้ยไหนบอกว่าอพยพคนแล้วไงเนี่ยมันยังมีคนอยู่ข้างล่างเลยเนี่ยอะไรเนี่ยมันทำงานกันยังไงไม่รู้อ่ะจัดการไว้ก่อนเฮ้ย โอ้ย ตุ้มสัตว์ประหลาดตายแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไคโตะเนี่ยเอาเด็กในมาส่งกับพ่อแม่เด็กๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมิสกิก็โผล่ขึ้นมาว่ะคุณทำอย่างนี้ได้อย่างไร คุณทำอย่างนี้ได้อย่างไร
ไปที่อะไรกลับไปอยู่หน่วยมึงหน่อยอีกรี ไปแยก
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไคโตะต้องไปโรงพยาบาลเลยเพราะว่าเขาเนี่ยประสาทหลอนเจอคำนี้เข้าไปเจ็บปวดรวดร้าวดวงขาเลือดไทยเหลือเกินตาสลับภาพมาที่ฝั่งของทะเลเนี่ยสัตว์ประหลาดน้ำได้โผล่ขึ้นมาว่ะแย่แล้วแต่ว่าตาสลับภาพมาที่ฝั่งของภูเขาไฟระเบิดเนี่ยมันปะทุขึ้นมาอีกแล้ว
โอ้โห
แล้วลาวาเนี่ยมันไหลย้อยลงมา
ย้อยแบบหยดยืด
มาสัมผัสกับสัตว์ประหลาดที่ตายไปแล้วแต่ว่าสัตว์ประหลาดเนี่ยก็กลายร่างใหม่ครั้งหนึ่งเอาอะไรหนีก่อนอะไรเนี่ย
ครับ เฮ้ย เฮ้ยมึงขึ้นมาอีกแล้วอะไรเนี่ยเฮ้ย
สัตว์ประหลาดสองตัวนี้ก็ปะทะกันว่ะพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยโดแดนต้องรับผิดชอบและนำทีมโดยมิสกิในโผล่มาล่วงลำแรกเลยแล้วก็อ้อยอ้อยอ้อย
เฮ้ยเฮ้ยคุณไม่ได้การละออกมาก่อนเฮ้ย
อ้อย
เฮ้ย
คุณขับยานไม่เป็นหรอก
ผมเคยสมัครหน่วยแนทมันเหมือนกัน แต่ผมแค่สอบตกแค่นั้นเอง นอนตายไปอีกรี เย้ นี่ โอ้ย
แล้วก็มีแสงเนี่ยโผล่ขึ้นมาว่าตูมข้าคืออูรุตระมังหรือว่าโฮคเมติลังกา
ผมตายไปแล้วเหรอเนี่ย
ใช่แล้วฉันจะให้ที่แปลงร่างกับเจ้าแล้วหลังจากนี้เนี่ยช่วยปกป้องโลกนี้ ไปพร้อมกับข้าด้วยแล้วกัน
มาอุลตร้าแมนแม็กซ์
แม็กซ์แม็กซ์แม็กตุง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 แล้วก็สามารถกำจัดสัตว์ประหลาด2ตัวนี้ไปได้ครับคุณแจ๊คครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไคโตะเนี่ยก็เลยได้เข้าหน่วยแดช
สวัสดีครับผมไคโตะครับ
นายรอดมาได้ยังไงเนี่ยผมปาฏิหาริย์เลยอ่ะ
มนุษย์ยักษ์ได้ช่วยผมไว้ฮะ
แล้วมนุษย์ยักษ์คนนั้นชื่ออะไรล่ะเขาได้บอกนายหรือเปล่า
แม็กซ์ฮะเขาชื่ออุลตร้าแมนแม็กซ์
อ่ะเรามาดูหน่วยพิทักษ์โลกประจำเรื่องนี้กันดีกว่าหรือว่า DAHS หรือว่าหน่วย Dash นั่นเองคืออะไรวะคุณแจ๊คครับ
เป็นทีมที่อยู่ในองค์กร UDF นั่นเองฮะที่จัดอยู่ในฐานทัพเบสไททันซึ่งอยู่อ่าวทะเลเหนือของโตเกียวเป็นทีมที่พิทักษ์ต่อต้านสัตว์ประหลาดและจะออกปฏิบัติการปกป้องโลกนั่นเองคุณมอส
สมาชิกในหน่วยได้แก่ฮิชิคาตะชิเงรุกัปตันทีมโคบะเคนอิจิโร่ชอนไวเอริโคอิชิคาวะมิซึกิคุมงไคโตะ
มึงอะบารันละเอาดีดิ
บารัน โทมะไคโตะอุลตร้าแมน
อุลตร้าแมนแม็กซ์
ว้าวอ่ะเรามาดูลักษณะจำเพาะของอุลตร้าแมนแม็กกันบ้างดีกว่าเริ่มต้นที่ความสูงเนี่ยอยู่ที่ 48 เมตรน้ำหนักอยู่ที่ 37,000 ตันอายุ 7,800 ปีสถานที่กำเนิดอาณาจักรเดเวรา M78 ความเร็วในการบิน 9.99 มัคความเร็วในการวิ่ง 7 มัคความเร็วเมื่ออยู่ใต้น้ำ 5 มัคพลังกระโดด 750 เมตรอุปกรณ์แปลงร่างแม็กสปาร์ค
ก็เป็นอุปกรณ์ที่ไคโตะเนี่ยได้รับมาจากอุลตร้าแมนแม็กซ์นั่นเองฮะและเขาเนี่ยใช้แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนแม็กซ์นั่นเอง
อ่ะเรามาดูท่าไม้ตายและความสามารถพิเศษของอุลตร้าแมนแม็กกันบ้างดีกว่าเริ่มต้นด้วยแม็กเซียมแคนนอน
ก็เป็นลำแสงท่าไม้ตายของอุลตร้าแมนแม็กซ์นั่นเองฮะที่จะปล่อยออกมาจากมือข้างซ้าย
แม็กเซียมซอส
ก็เป็นสลักเกอร์ของอุลตร้าแมนแม็กซ์นั่นเองฮะเอาไว้ฟาดฟันศัตรู
แม็กกาแล็กซี่
ก็จะเป็นอาวุธของอุลตร้าแมนแม็กซ์ฮะเอาไว้โจมตีศัตรูนั่นเอง
กาแล็กซี่แคนนอน
ก็เป็นลำแสงฮะที่ปล่อยออกมาจากแม็กซ์กาแล็กซี่นั่นเองฮะ
กาแล็กซี่ซอส
ก็เป็นดาบแสงฮะที่จะปล่อยออกมาจากแม็กซ์กาแล็กซี่นั่นเองฮะ
แม็กไทฟุน
ก็จะเป็นท่าพายุหมุนฮะของอุลตร้าแมนแม็กซ์นั่นเองฮะ
บาเรีย ฟิล
ก็จะเป็นลำแสงฮะที่ปล่อยออกมาจากแม็กกาแล็กซี่นั่นเองฮะเอาไว้ห่อหุ้มศัตรูเพื่อจะหยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูนั่นเองฮะ
อ่ะเรามาดูลักษณะจำเพาะของอุลตร้าแมนซีนอนกันบ้างดีกว่าเริ่มต้นที่ความสูงเนี่ยอยู่ที่ 47 เมตรน้ำหนักอยู่ที่ 36,000 ตันอายุ 7,900 ปีสถานที่กำเนิดอาณาจักรเดเวรา M78 ความเร็วในการบิน 9.99 มัคความเร็วในการวิ่ง 8 มัคความเร็วเมื่ออยู่ใต้น้ำ 5 มัคพลังกระโดด 800 เมตรอ่ะเรามาดูท่าไม้ตายและความสามารถพิเศษของอุลตร้าแมนซีนอนกันบ้างดีกว่าเริ่มต้นด้วยเซโนเนียมแคนนอน
ก็จะเป็นลำแสงท่าไม้ตายของอุลตร้าแมนซีนอนนั่นเองฮะที่จะปล่อยออกมาจากแขนซ้ายนั่นเอง
เซโนเนียมซอส
ก็จะเป็นท่าที่อุลตร้าแมนซีนอนเอาไว้เรียกแม็กกาแล็กซี่นั่นเองฮะ
เรามาดูสัตว์ประหลาดประจำเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าให้เสียงโดยไอ้แจ๊ด
แกนกอนอาโกลัสเอเลคิงเลกูราเอเรียนซารันซาลามาดอนพาราแกลเรดคิงพิกมอนเทซานแบ็กดาลัสลิซโดเมเรียเมตาเอเธอร์เทเลนเซตตอนเอเลียนเซตตอนคิงโจ อีฟ ทามะ ไมกี้คุโร อาราก้า เอเลียนชาร์เมอร์ เอเลียนทาร่า เกลฟาส เดราโดส โกโมล่า มาเดส ไฟเกอร์ เอเรียนเมทอน เดรูคีฟ โกเด เอนิซิน เอเลียนพิท รากาโนเกอร์ กิรอนกา กากุรัส มูทาลันกา เคราส ไฮนี่บาตัน ดาร์กบาตัน อดัมแอนด์อีฟ ฮอกฮอก เคพาส อัลโทรเมทอน เซเกอร์ไลท์เบอร์เซิร์ก สเคลเบอร์เซิร์ก และกิกะเบอร์เซิร์กเลยคุณบอส
ตอนจบเป็นยังไงหลังจากที่พวกชาวใต้พิภพเนี่ยบอกเลยว่าเขาเนี่ยจะทำลายโลกใบนี้
ตอนนี้โลกร้อนไปแล้ว
เขาจะส่งสัตว์ประหลาดเนี่ยมาทำลายโลกแต่ว่าหน่วยแดชเนี่ยไม่ยอมแน่นอนเขาเลยส่งไคโตะกับมิสกิเนี่ยลงไปเจรจาต่อรองกับชาวใต้พิภพแต่ว่าไม่ได้ละ
ทำไมอ่ะ
ยานเสือกพังว่าชิบหายนะทำให้มิสกิเนี่ยตายแต่ว่าไคโตะเนี่ยแย่แล้วมันไม่ได้แล้ว และเขาก็ทำการดูดปากกันว่ะดูดแลกสารเอาลิ้นเนี่ยเลียเข้าไปถึงคอหอยทำให้ชาวใต้ภพเนี่ยโอ้โหเป็นการแสดงที่สุดยอดมากๆเราไม่เคยเห็นการแสดงแบบนี้มาก่อนเลยเราเนี่ยจะมาทำลายโลกใบนี้แล้วล่ะ
และเราเนี่ยก็จะคืนชีวิตให้กับมิสกิ
แต่ว่าเราเนี่ยได้ส่งกิก้าเบอร์เซิร์กเนี่ยขึ้นไปข้างบนแล้วล่ะฉันขอโทษพวกเธอด้วยแล้วกัน
ไอ้พวกหนังหมาทรยศ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไคโตะก็ต้องแปลงร่างเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมนแม็กแล้วก็ไปส่งมิสกิข้างบนวัดแต่ว่าเขาเนี่ยก็ต้องไปต่อสู้กับกีก้าเบอร์เซิร์กพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยทำไมกีก้าเบอร์เซิร์กเนี่ยมันแกร่งเหลือเกิน
ทำให้อุลตร้าแมนแม็กซ์เนี่ยรู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วต้องปลดปล่อยพันธนาการของไคโตะออกไป
แล้วก็แยกร่างกับไคโตะแล้วก็แข็งไปหินอยู่ตรงนั้นแหละ
หลังจากนั้นเนี่ยไคโตะเนี่ยต้องมาหารือกับทุกคนแล้วว่าเราเนี่ยต้องเพิ่มพลังให้กับแม็กซ์ฮะ
โอ้ไม่เอาอ่ะ
มันเป็นทางเดียวที่จะทำให้โลกนี้ปราบกิก้าเบอร์เซิร์กลงไปได้
ผมเกลียดมันไม่เอาโลกนี้จะพังก็ช่างแม่งไม่เกี่ยวกับกูเกลียดมันส่งไคโตะเนี่ยไปเพิ่มพลังให้กับแม็กกาแล็กซี่แต่ว่าไคโตะเนี่ยไม่ยอมแน่นอนเขาต้องการรวมร่างกับแม็กอีกครั้งหนึ่งกลายเป็นแม็กร่างตัวใหญ่เบ้อเร่อเทอแล้วก็ทำการเอาดาบเนี่ยฟาดตูมตายไอชิบหายตายไปซะไอเวน
แต่หลังจากนั้นเนี่ยอุลตร้าแมนแม็กซ์ก็ต้องลากับไคโตะแล้วล่ะ
ลาก่อนไคโตะ
ฉันสัญญาว่าฉันเนี่ยจะคว้าอนาคตไว้ในกำมือให้ได้แม็กซ์ลาก่อนแม็กซ์
ไปแล้วไคโตะบ๊ายบายแล้วอุลตร้าแมนแม็กเนี่ยก็ไปเจอกับซีนอนนอกโลกแล้วก็พยักหน้ากัน บินจากไป 80 ปีให้หลังไคโตะกับมิสกิเนี่ยได้แก่ชราลงไปแล้วฝากไปบอกอุลตร้าแมนแม็กด้วยว่าเราเนี่ยได้คว้าอนาคตไว้ในกำมือแล้วล่ะ
หวังว่าเขาเนี่ยคงจะรู้นะ
ไม่เขาไม่รู้หรอก
มิสกิ มาอีกนาทีดีกว่ามา
อีกทีเฮีย
ก่อนตายมา
มีแรงหรือเปล่า แล้วก็ไปอ้า มันยั่วไปเลย แล้วก็ตายห่าแล้วอ้า